เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกเบอร์อะไรครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากจริงๆว่าจนถึงวันนี้ทำงานไม่เคยหยุดงานสังคมงานบุญงานบวชงานช่วยเหลือชาวบ้านงานร่วมกิจกรรมวันเด็กวันผู้สูงอายุ ถ้าทราบไม่มีปฏิเสธแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมไปช่วยเหลือตามสมควรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมว่าสิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันได้ใช่ไหมครับว่า อภิมุขพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพี่น้องในบางคอแหลมและยานนาวาถูกต้องไหมครับ ผมเชื่อว่า ผมในฐานะที่เป็นคนพื้นที่เกิดที่นี่โตที่นี่เรารู้ปัญหา นะครับรู้ปัญหาว่าแต่ละที่เชื่อไหมครับว่าบางคอแหลมเรา28ชุมชนยานนาวาเรา17ชุมชนชุมชนที่เขาอยู่ติดกันเนี่ยแต่ละชุมชนบางครั้งมีปัญหาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานไม่ได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัส ชุมชนอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาไม่เข้าใจปัญหา มันไม่สามารถมีสูตรสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งที่บอกว่าโยนไปแล้วก็บอกว่าทุกชุมชนต้องปฏิบัติเหมือนกันหมดมันทำไม่ได้หรอกครับ วันนี้ผมสะสมประสบการณ์มีโอกาสได้เรียนรู้มีโอกาสได้ทำงานในตำแหน่งสก.มาในอดีตเชื่อมั่นว่าด้วยประสบการณ์ที่มี เราจะสามารถแก้ไขปัญหาในชุมชนและที่สำคัญมากครับ ผมจะสามารถ ดึงศักยภาพที่มี ของเขตยานนาวาและบางคอแหลมไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นเลือกตั้ง4 ปี ไม่ใช่วาระของสสแค่3 เดือนนะครับ บางคนชีวิตนี้ไม่เคยเจอหน้า3 เดือนสุดท้ายขยันเป็นพิเศษ สุดท้ายก็มีกระบวนการต่างๆนานาซึ่ง เยอะขึ้นเรื่อยๆและสิ่งหนึ่งที่ผมเสียใจก็คือ วันแรกที่ผมเดินเข้าสู่การเมืองเมื่อปี 2548 ผมหวังว่าการเมืองจะต้องใสสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆก็เรียนตามตรงว่าวันนี้ผิดหวังแต่ว่าในส่วนของผมเองก็จะพยายามทำอย่างสุดความสามารถผลจะเป็นยังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่พี่น้องมั่นใจได้นะครับว่า อภิมุขคนนี้ก็ยังอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดไปครับ